สวัสดีครับ สวัสดีตอน เย็นครับผม วันนี้ก็เวลา บ่าย 3:25ครับ ก็เหมือนเดิมครับเมื่อกี้ก็กลับมาทางน้ำครับผมไปเดี๋ยวมาพาท่านผู้ชมกินไอติมครับ
อากาศนี่
อืมไม่รู้ไปคุณแพ้เป็นง่าย
ใช่ถ้าภูมิแพ้เนี่ยอากาศอย่างเงี้ยเป็นง่าย
เป็นง่ายแล้วจะหายใจไม่ออกตันจมูกไปหมดแล้วคืน
อืม
ไม่พอ เอาตรงนี้บอก
ไอติมไอติม เนี่ยขายดีเนาะลุงเนาะ
ครับ
อากาศร้อนๆเนี่ย
เริ่มดีแล้ว
<laughs>
พ่อไป
หนาวมันเป็นเดือนละ
พ่อไปผลงาน
ยัง
หยุดมันเถอะเนาะ
เนี่ย
เออ
กี่โมง
4 โมงกว่าแหละ5 โมงแหละ
5 โมง
5 โมง
5 โมงครึ่ง
นี่เอากล้วย
5 โมงครึ่ง
ของหนูใส่ข้าวเหนียวไหมครับ
ไปค่ะ เออค่ะ
หนูเอาขนมปัง
แบบ อะไร
ขายที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ก็นี่แหละวนมาทางนี้
วัวนี่เลยเนาะก็พอได้อยู่เนาะ
ก็ไข่ยังไม่ได้มาไงนั่งทำงาน
เหรอ
จากบันไดมาก็ลงมานี้
เองไง
โอ้
จะขอเนี่ยนะ
แล้วก็เดี๋ยว
ครับ
วนไปทางหนองมะค่ากับท่ามะนาว
ครับครับ
อ๋อ
ข้างหนาว
ไกลเลย
ไม่ไกลดอกกันค้าขายนะธรรมดาเนาะ
ไปทั่วๆมันก็ต้องไปอย่างนี้แหละจะได้
ครับ ถ้าเราไม่ขายก็ไม่นั่นแหละ <laughs> แม่เอาติมแม่
เอาไหม
เปิดไฟแล้วเปิดไฟน้ำแล้ว แรงอยู่ นี่ครับท่านผู้ชม ไอติมครับมากินด้วยกันครับ ติมไอติม
น้องมะนาวบ้านปลาลำ
โอ้ ลูกใหญ่ดี
มะนาวเธอมา
เออ นี่ครับ
เออน้ำมันลมมันออกพุดพุดไหม
ออกแล้ว ว่ามันสายยางมันเต็มไงมันไม่มีลมไง เลยเปิดไฟ ถังที่อาบน้ำก่อน โอ้ ครับท่านผู้ชม มันมะนาวครับ ลูกเบ้อเร่อเลยครับ
ตะโกน ถ้าทำได้สักนี่นะ
อืม ยอดครับท่านผู้ชม อร่อยครับไอติม มาครับมากินด้วยกันครับผม สั่ง ถ้วย20 บาทครับ อ้าว ดูมะนาวครับมีลูกใหญ่ๆอ่ะ ครับ ครับ
ก็เป็นนะนี่แหละก็เต็มโอ่งก่อนเด้อ
ให้พอได้อาบก่อนเนาะ
บ่ได้รถสั่งแม่มัน
จานไว้ข้างล่าง
โอ้หอม
อืม
ปลาลามึงหัวใหญ่ตัวละ
ทำไมอ่ะหอม
เอา
หอม เพราะกูแค้นไว้
ครับ น้ำก็ถึงนะ นี่เอากิน
เดี๋ยวก็จะก่อไฟหนึ่งเขา
กิน ยิ่งมีแรง
เออ จักบาทละคือเต็ม
20
บอก
เมือง
หอมเต็มถังอาบน้ำก็ยังใคร น้ำมันบ่เต็มที่คือยังว่า
กินให้หมด
มันก็แดงดีอยู่ ทำไมแล้วมาก็งามมัน
อืม มีแรงว่ะ
หัวก็เอียนนั่น
หึ หอใคร
จักรแตน
เธอดา เรียกอะไร
ที่มันไปสั่นที่ไอ้มือสาวเนี่ย
แม่ฮันนี่เหรออย่างเงี้ย
มัน
จะเซมซี
มันเขยาวเขยาว
อ๋อ อ๋อเซมซี
018
018
เอาว่างวดวันที่16นี่
อืม
กินเรียบรัฐบาล
แล้วเสียงก็อีเพชรอีหรอกจักบาท คือ 810018เนี่ย
รัฐบาลกินเรียบ
มันก็ธรรมดาเขาไม่มีหรอก
งมงายฮะ
เขาดูแซว พอเขาดูเขาไปเฮ็ดอันใดบุ
โอ้ธรรมดาแหละ
กลัวมันอั้นก่อนนะดิ มันอั้นแล้วมันออกที่มันอั้นมันตัวมันก็ออกเสร็จมันแต่ล็อกมัน
ที่อันมันก็ออกแล้วมันได้ขึ้นเดียว
อืม
หวยดังมันอันหมดนั่นแหละ
ตั้งแต่นั้นเป็นไอ้ไฮแบบแอมไฮพอก็ถูกหวยบ่อย
ยังหลายอยู่ไอ้วัดว่า
อืม
ผมขี้ขันเล่มบักขามเขียนว่า กูสิ
ดกเหรอ
ก็ได้อยู่ดอกมันว่า
พอได้ถึง
มันว่าขี้ขันเก็บ
อ๋อ
อืม
ถามมันว่ากูจะไปเก็บอยู่เขียนบอกกูว่าไปเก็บโลดนะ
เหลือเยอะไหม
นี่จับต้นลูกก็เล่น เอาเนี่ยแหละของฟรี
ต้นใหญ่นะ
บ่ใหญ่มันว่าบ่สูงดอก ต้นบักขามกระดานเนาะ สูงก็บ่ ตัวสูงก็ยังผ่านมาแล้ว
อืม อือหืออร่อยเลย
อะไรอ่ะ
อร่อยไหมลูก
อะไร
เออ
โอ้โห
ดูมึงกินแบบ
โอ้ย
ขามบ่ได้กินแต่ไอ้ซากูเลยเนาะ
อะไรนั่น
ละลาย
คนละลายดอก
อ่ะ
อะไรก็ใส่ถ้วยลูก เอาถ้วยใส่ไป ไปเร็ว เอาไปถ้วยเด้อ อือหือมันหนาวเลย เฮ้ย น้ำเต็มเลยน่ะ ลุงเบลเลอร์เลยครับ
กูก็เดินออกไปฝุ่นแล้วมาทางพีมาว่าได้กลัวหมา เอออ้อมไปต้องตาฝรั่งอันหน่อย
ไม่มีเชื่อ
น้ำเยอะเยอะของเนาะ
อืม
บางนาวแพงก็ได้เริ่มแพงแล้วนะบางนาว
5 บาท
ป๋าเบลเลอร์เลยครับ
เหลือ10 บาท
ป๋าโถป๋าโถป๋าโถ
อืม
อืม
เหลือ
เลีย
เหลือเหลือเหลือวิ่งเหลือ
ยังกินบ่เบิดซั่นบ่
จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า
อ๋อ หกเลย
จุ๊บจุ๊บ